นารูโตะหลังจากข้ามเวลามาได้เรียนรู้วิชาชิโดริของซาสึเกะ ในตอนนี้นารูโตะที่กลับมาฟื้นคืนชีพได้พบกับความประหลาดใจ นารูโตะที่อยู่ในยุคนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ และยังได้บรรลุข้อตกลงกับคุรามะ นารูโตะต้องการพลังของคุรามะ เขาจึงต้องเอาชนะตัวเองในอดีตที่ไร้เดียงสา ตอนนี้ที่เขาไม่มีพลังของคุรามะเขาตัดสินใจที่จะเรียนรู้วิชาลับของหมู่บ้านชินโนบิต่างๆ ก่อน สิ่งแรกที่เขาต้องเรียนรู้คือหมวดจักรสายฟ้าของหมู่บ้านคุมางาคุเระด้วยความช่วยเหลือของคิลเลอร์ บี นารูโตะก็ได้ม้วนเกราะสายฟ้าของหมู่บ้านคุมางาคุเระมาได้อย่างรวดเร็ว หมวดเกราะสายฟ้าและคาถาแยกร่างเงามีคุณสมบัติพื้นฐานเหมือนกัน เป็นวิชานินจาระดับ B ทั้งหมด ความแข็งแกร่งหรือความอ่อนแอขึ้นอยู่กับปริมาณจักระของผู้ใช้ ผู้ที่มีจักระมากยิ่งใช้ได้ดี ความเร็วและพลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย ขณะนี้นารูโตะแม้ว่าตัวเขาจะมีคุณสมบัติสายฟ้าอยู่แล้ว แต่เขากลับไม่ถนัดในการใช้วิชาสายฟ้า ดังนั้นนารูโตะจึงตัดสินใจที่จะเรียนรู้ของซาสึเกะก่อนเพื่อฝึกการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของวิชาสายฟ้า เพียงไม่กี่ชั่วโมง เขาใช้ประสบการณ์การต่อสู้ที่มากมาย และการสะสมการฝึกฝนอย่างเข้มข้นของเงาร่างหลายพันคน ก็สามารถทำให้ไร้การประทับอินได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่จบแค่นั้น นารูโตะนึกถึงสายฟ้าสีม่วงที่คาคาชิบ่อยครั้งใช้ในโบรูโตะในชาติที่ผ่านมา นั่นคือการที่นำจักรคุณสมบัติมา ผลของการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติที่เกิดจาก ซึ่งมีพลังที่เหนือกว่า แต่ในตัวนารูโตะไม่มีจักรคุณสมบัติ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะใส่จักรคุณสมบัติอย่างลงไปใน หลังจากการลองผิดลองถูกหลายครั้ง มือขวาของนารูโตะเต็มไปด้วยบาดแผล แต่เขาในที่สุดก็เข้าใจเคล็ดลับ ขณะนี้สายฟ้าสีส้มพันรอบมือขวาของเขา นารูโตะให้คาถาแยกร่างเงาหลายสิบชิ้น มุ่งไปที่ตัวเขา เขาแค่เขย่ามือขวาที่ถูกห่อหุ้มด้วยสายฟ้าสีส้มอย่างสบายๆ คาถาแยกร่างเงาหลายสิบชิ้นนั้นถูกสายฟ้าทำลายจนหายไปในชั่วพริบตา นารูโตะล้มลงบนพื้นหอบหายใจอย่างหนัก แต่หน้าของเขากลับปรากฏรอยยิ้มที่ตื่นเต้น เขาชมคาคาชิว่าไม่แปลกใจเลยที่เขาเป็นอัจฉริยะในบรรดาอัจฉริยะที่สามารถประดิษฐ์วิชาลับที่ชาญฉลาดเช่นนี้ได้ สายฟ้าสีส้มที่ผสมผสานกับจักรคุณสมบัติอย่างนั้นมีพลังเหนือกว่าสายฟ้าสีม่วงแน่นอน หลังจากพักผ่อนสักครู่นารูโตะก็เร่งทำต่ออย่างไม่ลังเล ด้วยความมุ่งมั่นเขาได้เรียนรู้หมวดจักรสายฟ้าสีส้มในครั้งเดียว คิลเลอร์บีมองไปที่นารูโตะที่อยู่ตรงหน้าและยิ้มอย่างพอใจ เขายื่นมือออกไปทำท่าทางเพื่อปล่อยดาบสายฟ้าร้อนระอุ จากนั้นเขาให้โอกาสนารูโตะปล่อยดาบสายฟ้าร้อนระอุเต็มที่เพื่อปะทะกับเขา ทำไมพวกคุณถึงมั่นใจนักว่านารูโตะจะทำได้ สีฟ้าและสีส้มพุ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่ดาบสายฟ้าร้อนระอุของทั้งสองปะทะกัน บรรยากาศในสนามปะทุขึ้นด้วยพลังอันน่ากลัว ในที่สุดนารูโตะก็เป็นฝ่ายเหนือกว่า ร่างของคิลเลอร์บีถูกเหวี่ยงออกไปด้านหลังอย่างรวดเร็ว นารูโตะกำหมัดที่เต็มไปด้วยพลังแน่น ชัดเจนว่าหมวดนี้ทรงพลังกว่าที่เขาคาดไว้มาก แม้แต่คุรามะที่ไม่ยอมรับเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา อย่างน้อยก็จะไม่ทำให้กำลังรบลดลง คิลเลอร์บีก็ตกใจไม่น้อย เขาไม่คิดว่านารูโตะจะสามารถพัฒนาได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน และพัฒนาหมวดจักรสายฟ้าเวอร์ชั่นเสริมพลังขึ้นมาได้ และพลังของมันก็ไม่แพ้พี่ชายของเขาเรคาเงะ นารูโตะเดินเข้าไปช่วยคิลเลอร์บีที่อยู่บนพื้นลุกขึ้น เมื่อเขายกเลิกหมวดจักรสายฟ้าออกจากร่างกาย ร่างกายหมดแรงและล้มลงอย่างไม่มีการควบคุม ความรู้สึกฉีกขาดในกล้ามเนื้อทำให้นารูโตะร้องเจ็บปวด นี่คือเพราะร่างกายนารูโตะความเข้มข้นในขณะนี้ยังตามไม่ทันหมวดนี้ คิลเลอร์บีแนะนำว่าเขาควรจะให้ความสำคัญกับการฝึกฝนร่างกายมากขึ้น หลังจากการพักสั้นๆ นารูโตะนำคิลเลอร์บีกลับไปที่หมู่บ้านฝนก่อน และได้แนะนำว่าหมู่บ้านฝนคือฐานที่มั่นในช่วงเวลาหนึ่งของเขา คิลเลอร์บีมองสำรวจรอบๆ ดูเหมือนที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของฉันในอนาคต ในขณะนั้นรู้สึกถึงจักระที่แปลกประหลาด โคนันและนางาโตะเดินออกมา นารูโตะทันทีแนะนำพวกเขา สมาชิกใหม่ในอนาคตคิลเลอร์บีหางแปดหลังจากการทักทายกันสั้นๆนางาโตะได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกนินจาในช่วงนี้ตามข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองจากหมู่บ้านฝนได้ตรวจสอบยาคุชิคาบูโตะกลับมาร่วมมือกับโอบิโตะอีกครั้งนำกองทัพคืนชีพร่วมมือกับโอบิโตะซาสึเกะเตรียมตัวร่วมมือกับโอบิโตะในการทำลายโคโนฮะนารูโตะฟังจบแล้วต้องยอมรับในเล่ห์เหลี่ยมของโอบิโตะโคโนฮะและซาสึเกะคือจุดอ่อนที่สุดของเขาการให้ทั้งสองรักและเกลียดกันจะต้องบีบให้นารูโตะปรากฏตัวดูเหมือนว่าเรากำลังจะเผชิญกับสงครามหลายครั้งในไม่ช้าในขณะนั้นโคนันที่สังเกตเห็นอย่างละเอียดได้เห็นนารูโตะที่มีสีหน้าหนักใจเธอถามนารูโตะว่าเขาเจอเรื่องอะไรหรือเปล่านารูโตะถอนหายใจลึกหลังจากนั้นเขาได้เล่าเรื่องราวที่เขาเจอที่น้ำตกแห่งความจริงเขาค้นพบว่าอดีตของเขากลับไม่หายไปแต่กลับเป็นเหมือนถูกขังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเขาคิดถึงเรื่องนี้นารูโตะไม่สามารถหยุดลังเลได้การเกิดใหม่ของเขามันถูกต้องหรือผิดกันแน่ได้ยินเช่นนั้นโคนันจึงบอกนารูโตะว่าอย่าคิดมากเลยไม่ว่าจะเป็นศิษย์พี่ในอดีตหรือศิษย์พี่ตอนนี้แน่นอนว่าพวกเขาคือนารูโตะที่กล้าหาญและเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งการเติบโตมักมาพร้อมกับความเจ็บปวดสักวันหนึ่งศิษย์พี่ในอดีตจะเข้าใจศิษย์น้องในปัจจุบันหลังจากฟังคำพูดของโคนันนารูโตะรู้สึกดีขึ้นหน่อยตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนารูโตะต้องรีบไปแจ้งโคโนฮะก่อนอีกไม่นานโอบิโตะก็จะเริ่มการรุกรานตามที่พัฒนามาตั้งแต่ต้นขณะนี้สงครามนินจาควรจะใกล้สิ้นสุดแล้วแต่สำหรับนินจาโลกในปัจจุบันความท้าทายของนารูโตะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น